ลดปล่อยวางคลายความผูกพันทุกทุก,ทกับทุกสิ่งแล้วเราจะเห็นว่าสรพสัตและสรพสิงเหล่านั้นไม่สามารถดับทุกได้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปเพราะฉะนั้น่างกับลดปล่อยวางคลายความผูกพันและใจเมื่อคลายความผูก ก็จะหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่0วยกลาากายฐานที่เจ็ดกหยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกในจากนี้พอถูกสูนก็ตกศูนก็ไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงธรรมจากภายในลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆตัวถากับฟองไขแดงของไก่ใสบริสุทธิ์ทีเดียวติดจ่ตรงกลางตรงนี้มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ใจของท่านก็ตั้งมั่นนิ่งแน่นนุนน่มโนนควรในการงานทางกยุด นิ่งหยุดในหยุดนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนก็ดวงทำดวงแรกที่เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคนี่ก็ข,าขย,ายายส่วนออกไปใจก็เคลื่อนกัาไปสู่ภายในเข้าถึงดวงธรรมอีกดวงหนึ่งที่ใสบริสุทธิ์กว่า เรียกว่าดวงศีเข้ากลางดวงศีท่านก็จะเข้าถึงดวงสมาธิเข้ากลางดวงสมาธิก็ถึงดวงปัญญาท่านยดอยู่ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงมุติยึดอยู่ในกลางดวงมุติก็เข้าถึงดวงมุติยานทัศนะะยึดอยู่ในกลางดวงมุติยานทัศนะท่านก็ เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดกายมนุษย์ละเอียดที่มีลักษณะเหมือนกายหยาบภายนอกแต่วราละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่า่านก็จะเห็นไปตามลำดับอย่างนี้กระทั่งเข้าถึงกายทิพย์ในกลางกายที่เข้าถึงกายอรูปบพรม ในกลางกา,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 ายรโพรมท่้งก็เขาถึงกายอรูปพรมในกลางกายโลรม like, ์ท่างก็เข้าถึงกายทมโคตภูในกลางกายทมโคตภูท่างก็เขาถึงกายทำปโสดาบันในกลางกายทำปโสดาบันท่้งก็เขาถึงกายทำพระสกิทาคามีในกลางกายทำพระสกิทาคามีท่างก็เขาถึงกายทมพระอนาคามีในกลางกายทมพระอนาคามีท่างก็ พอถึงกายธรรมปรหัตทุกกายมีอยากมีกายอยากมีกายละเอียดนับรวมแล้วได้สิบปดกายแต่ละกลายก็จะถูกเชื่อมในด,ดวงธรรมหนึ่งชุดชุดละหกดวงกายจุดท้ายคือกายทรรประหลัดผลเป็นกายป้าหมายมรรคผลนิพพานต้อง ดำเนินอรอยตามอย่างที่ด้ยหยจุดกระนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไม่ตามลำดับพระสัมมาสุเจ้าท่านเห็นอย่างนี้บรรลุอย่างนี้แล้วท่านก็นำมาถ่ายทอดเพราะเห็นว่ามนุษย์ทุกคนก็มีพังชีวิตเช่นเดียวกับพระองค์มีกายในกายมีดวงธรรมในดวงธรรมอย่างนี้แหละซ้อนๆกันอยู่ แล้วก็มีภาษาวกได้มาศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติตามคำสอนของท่านในสุกบรุทำตามท่านเช่นเดียวกันกายของเราก็เหมือนกับกายของท่านอย่างนั้นแหละมีกายภายในที่ซสนสอนกันอยู่เป็นชีวิตที่มีสาระมีแก่นสาร ที่ลุ่มลึกไปตามลำดับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเริ่มหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ที่สูย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะให้ใจหยุดนิ่งใจหยุดนิ่งอย่างเดียวก็ได้หรือจะกำหนดเครื่องมองังที่เป็นบริกรรมอนีมิตรเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา จะเป็นดวงใสๆดวงแก้วใสๆจะเป็นองค์พระรื่จะเป็นอรูปรเดบกุลหลวงปู่พระมงคลเทพบุสดจันทสโรป,ปุคคพภวิยาธรรมกายอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้กำหนดเป็นภาพเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราถนัด นึกได้ง่ายสบายใจเราก็นึกภาพนั้นนะเป็นบริกรรมมณีมิตรเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราให้ตรึกนึกถึงดวงใสสมมุลาเอาดวงใสเป็นบริกรรมมณิมิตรจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงใสใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสอย่างสบายเพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาะในใจเบาๆว่าสัมมาอารหังสัมมาอารหัง สัมมาอรหังทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหังใครจะต้องไปลืมตรึกนึกถึงดวงใสอาจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะจนกว่าใจจะหยุดนิ่งพอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคําวาวนาไปเอง คือใจไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากหยุดนิ่งๆกลางดวงใสๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรังต่อไปอีกแต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่นะจ๊ะ ส่วนใครที่คุ้นเคยกับองค์พระก่อนนึกองค์พระใครคุ้นเคยกับภาพพระเดบคุณหลวงปู่ผู้คนพบอพิจารณารรมกายก่อนนึกถึงพระเดบคุณหลวงปู่ของเรานะจ๊ะซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจรักษากายปรจจายใจลอยใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อจะได้ ใ,ใจเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับอุใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจากการที่ได้มีส่วนร่วมในการหล่อรูปเหมือนพระเดชคุณหงวงปู่ด้วยทองคำยกชีวิตท่านจะเป็นชีวิตอมตะแม้ว่ากายอยากของท่านจะสลายไปแล้วแต่ท่านเหมือนมีชีวิตอยู่เป็นอมตะด้วยทองคำที่เราจะได้ รวมกันนำมาหลอ่อรูปเหมือนองค์ท่านเพราะนั้นใครที่นึกได้นึกถึงพระเดชกุลหลวงปู่ได้และก็งง่ายกว่าการนึกอย่างอื่นการนึกถึงภาพท่านเลยการที่เรานึกถึงท่านท่านก็จะนึกถึงเราด้วยแล้วก็จะนำเราเนี่ยไปไว้ในกลาง พระธรรมกายของท่านเราจะกลั่นให้กายพระจาใจไรใสสะาดบริสุทธิ์เชื่อมสายบุญท่านแล้วก็เร่งเราติกับพระรัตนตรัยในตัวได้ดังนั้นเราถนัดอย่างไหนเราก็าเอาอย่างนั้นนะจ๊ะนึกถึงท่านไปด้วยจะภาวนาสัมมาอรังไปด้วยก็ได้ไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร แต่ก็ต้องทำใจให้หยุดในหยุดหยุดในหยุดนิง่งในนิงน่งนิ่งในนิงน่งนิงน่งนิ่นมนมเบาเบาสบายสบายผ่อนคลายประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แรก ของรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมเราก็ได้มีความตั้งใจที่ดีที่ใจภรษานี้เป็นรรษาแห่งความสมปรารถนาของเราที่ได้กเกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้ ชีวิตของเรานี่มีสาระแกนสารเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ช่วงเวลาของชีวิตที่เรามีอยู่น้อยนิดนี้ให้เป็นประโยชน์ตากการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เขาถึงพระรัตนารตรในตัวเราจะได้มีที่พึ่ง ที่ระลึกภายในซึ่งจะทำให้เรามีความสุขอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก,ก่อนอบอุน่นแล้วก็จะปลอดภยัยภัยต่างๆท้งในปัจจุบันภัยใ,ในอบายภายในสังสารวัตรเพราะฉะนั้นก็ให้ลูกทุกคนตั้งใจฝึกฝนหยุดใจให,หยุดให้นิ่งๆ 浓浓、薄薄、สบายสบาย。